สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมอยากจะเอาตัว เจ็ดเก้า เนี่ยมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบสายหนังลายหนังจระเข้นะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้คือของลูกค้าของผมเนาะก็เขาเปลี่ยนสายไปนะครับ ผมก็เลยอดไม่ได้ที่แบบจะเอามาถ่ายวิดีโอแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนๆดูเผื่ออ่าใครอยากได้แบบนาฬิการาคาไม่แพง แล้วก็แบบลุคแบบโคตรจะดูดีแบบนี้นะครับแบบคือสายสายชนิดนี้จะเป็นสายหนังนะครับ แล้วก็ทำออกมาเป็นลายหนังจระเข้นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเนื้อดีนะ แล้วก็คุณภาพดีนะครับ เย็บตะเข็บหมด แต่แน่นอนครับลักษณะของเขาสายของเขาเนี่ยที่มันบางนะ เวลาใช้งานก็แนะแนะแนะนำว่าแบบเออต้องใส่แบบ ใส่ทำงานหรือว่าใส่ทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ออกกำลังกายหรือคนที่มีเหงื่อเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ตัวนี้จัดว่าดีมากเลย ถ้าอยู่บนข้อมือนี่ผมบอกว่าสวยมากๆนะครับผม ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกอีกช้อยหนึ่งนะครับ ใครที่อยากได้ตัว เจ็ดเก้า ก็มีของอยู่นะครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนสายแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ ราคาสายก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ แล้วก็เวลาซื้อเนี่ยผมก็จะมีไอ้ตัวนี้กลับไปให้นะครับ เป็นตัวที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอาสายเส้นเดิมเนี่ยกลับไปให้พร้อมป้ายแท็กนะครับ ก็ เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ สามพัน หน่อยๆนะครับ ซึ่งถือว่า น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้สวยมาก สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ แล้วมันเข้ากันมากๆกับสายที่แบบ ลู่เข้าไปอย่างเงี้ยนะ มันเป็นลักษณะสายที่แบบลู่ลู่ลงมา มันจะไม่ตรงหมดซะเดียว มันเลยทำให้ดูตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ บวกกับสายลายหนังจระเข้ที่มันมีความเงานะ สวยมากตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ถือว่าสวยมากๆ โอเค เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ดูแบบเออไว้เป็นตัวเลือกในการซื้อสายเปลี่ยน หรือว่าอยากจะจัดพร้อมสายแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่า